สวัสดีครับ ผมสมพละที่ปรึกษาการขายจาก neta ศรีนครินทร์ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า neta V Touchable Smart EV รถคันนี้มาในคอนเซปต์ Young รถยนต์ city car พลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย มอบความสะดวกสบาย พร้อมนวัตกรรมความปลอดภัยที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ Sporty รถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยว เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ออกแบบมาเพื่อทุกเพศทุกวัย ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว แฟชั่น สะกดทุกสายตา ตลอดการเดินทางด้วยเฉดสีใหม่ทั้ง หก เฉดสี เพื่อมอบความสนุกให้ทุกเส้นทาง และยังสามารถบ่งบอกไลฟ์สไตล์ในตัวคุณ neta V รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง neta V มีหน้าจอสัมผัส สิบสี่จุดหก นิ้ว สามารถควบคุมการทำงานได้ง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส neta V มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ชาร์จง่ายๆได้ที่บ้าน neta V ตอนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สีนะครับ หนึ่ง สีเขียว Moonlight Green สอง สีเทา Midnight Grey สาม สีขาว White Storm สี่ สีฟ้า Sky Blue และ ห้า ชมพู Sakura Pink แต่ผมมีขายแค่ สอง สี สีขาวและสีเทา นอกนั้นหมด neta V มาพร้อมระบบ smart key และกุญแจ keyless ที่หมุนได้เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ลง ลงได้ไงด่วนโค้งสุดท้าย ออกรถ neta V ตอนนี้ จากราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลด ห้าหมื่น บาททันที ฟรี ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน aero kit และของแถมอื่นๆอีกมากมาย ยี่สิบ กว่ารายการ เรามีบริการ test รถถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ถ้าท่านใดสนใจติดต่อ neta ศรีนครินทร์ โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด่น บริการหลังการขายเป็นเลิศ ต้องที่นี่ที่เดียว neta ศรีนครินทร์